เพลง Black Rose นะครับผมก็ ฝากด้วยเหมือนกัน วันนี้มันอาจจะไม่เท่เท่าวันที่ผมปล่อยคลิปหรอก วันนั้นเท่กว่า เท่กว่าเท่กว่า แล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณหลาย ๆ ฝ่ายเลยนะครับผมทั้งทีม UTC Idol ทีมหอการค้าไทย ช่างแต่งหน้าช่างทำผมนะครับผมแล้วก็ ทีม choreograph จาก S1 นะครับผมน้องโปโกะรู้จักน้องโปโกะปะ นะครับผมน้องโปโกะทำท่าเพลง Black Rose ให้ผมนะครับผมได้แล้วก็มีวันนี้มีพี่โอมกับน้องสิงห์มาเต้นให้ด้วยนะแล้วก็ มีใครอีกอะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับผม ผมอาจจะสลวนหน่อยนะ <laughs> อาจจะสลวนหน่อยขอบคุณที่สู้กันมานะครับผมนะฮะหมายถึงเราสู้กันเองอ่ะ <laughs> ขอบคุณที่สู้กันมานะครับผม ขอบคุณพี่ข้างหลังด้วยนะ บอลนำเฮาทุกคนนะครับผม เก่งมากๆเลยทุกคนอย่าลืมกินข้าวด้วยนะ เก่งมากเก่งมาก นะฮะพี่ๆอย่าลืมพักผ่อนอย่าลืมกินข้าวด้วยนะจ๊ะก็สุดท้ายนี้ฝนน้ำตกนะครับทุกคน <laughs> สุดท้ายนี้ก็ อีกครั้งนึงแล้วกันผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแค่อยากขอบคุณทุกคนมากๆอ่ะแค่อยากบอกว่าผมรักทุกคนมากๆเหมือนกัน ไม่ได้น้อยกว่ากันเลยนะครับผมทุกคนรักผมมากเท่าไหร่ทุกคนเป็นห่วงผมมากเท่าไหร่ผมก็เป็นห่วงทุกคนรักทุกคนมากเท่านั้นแหละ
อย่าร้อง
ไม่มีหรอกใครเขาจะอยากให้ใครสักคนหนึ่งหายไปใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมหายเอง เพราะผมหลับ พูดทีละคน <laughs> หยอก ช่วงนี้ติดนอนขอนอนบ้างนะช่วงนี้นอนน้อย เดี๋ยวกลับไปปุ๊บ ก็เล่นเกมอยู่ดี แต่ก็นอนไงเดี๋ยววันนี้นอนเยอะพรุ่งนี้ทำอะไรนะ
นอน
พรุ่งนี้มีเรียนมาเรียนก่อนขอจบเถอะ ขอจบก่อนนะ แล้วก็มางานรับปริญญาด้วยจ้ะ ที่นี่แหละมารับที่นี่แหละ <laughs> ช่วงประมาณเดือนธันวานะครับวงเล็บถ้าผมเรียนจบ <laughs> จบต้องจบ ต้องจบประมาณเดือนธันวาคม ปีนี้ จะไปปีไหนอีกแล้วโอ้โห ผมอยู่ที่นี่มาก็7 ปีแล้วนะ <laughs> ไม่หรอกเรามีการ drop ไปก่อนนะนี่ตอนช่วงที่ประกวด Last Icon ไง Last Icon ต่อเนื่องมาเป็น Last One ต่อเนื่องมาเป็นอันนี้อีกอะไรเงี้ย ใช่ก็มาด้วยนะจ๊ะคอนเซปต์อะไรทุกคนคิดกันเอาเลยไอ้ครั้งที่แล้วอะไรนะ รถแห่อีกแล้วเหรอ อย่าต้องเห็นนะต้องเห็นอยู่หน้าขบวนเลยนะ ธีมเหรอ คิดแบบฟุ้งๆนะ